เฮ้ย วันนี้วันหยุดไปเล่นเขื่อนกันไหม
จะดีเหรอ คนไม่ดีแถวนั้นเยอะนะ
ไม่เป็นไรหรอก ไปแป๊บเดียว
ไม่เอาไม่ไปหรอก เดี๋ยวที่บ้านด่า
จะกลัวอะไรวะ แถวนั้นมีคนเสพยาเยอะ ก็ต้องกลัวสิ โอ้ขี้ป๊อตไปคนเดียวก็ได้
น้องลองเปล่า
พวกพี่ทำอะไรกันครับ
กำลังมีความสุขไงน้อง
มันไม่ดีไม่ใช่เหรอครับพี่
มันจะไม่ดีได้ยังไง มาลองสักหน่อยไหมล่ะ
ไม่หรอกครับพี่ ผมจะกลับแล้ว
จะรีบกลับไปไหน มานี่ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวไปไปลองมา เฮ้ย เนี่ย ไปลอง
จะลองดีไหมวะ เขาบอกว่ามันไม่ดี เดี๋ยวติดแล้วจะแย่เอา
เฮ้ย คิดนานจัง มาลองลองเถอะนะ
ไม่ดีกว่าครับพี่
เฮ้ย มาลองเถอะนะ ไม่ติดหรอกนิดเดียวเอง
ก็ได้ครับก็ได้
ใหม่ๆก็เงี้ยแหละไอ้นิดเดียวเดี๋ยวก็ดีเอง
เป็นไงบ้าง ดีเปล่า
ดีครับพี่ เฮ้ย มีของดีให้ลอง อยากลองเปล่า
ของดีอะไรวะ ไหนมาดูสิ เฮ้ยนี่มันยาเสพติดนี่หว่า
เออน่ะ เอาไปลองหน่อย ของดี
ไม่ลองหรอก เดี๋ยวตำรวจจับ
อู้ไร้สาระน่ะ ใครจะมาจับ
โก้อย่าลองเลย มันไม่ดีต่อสุขภาพ
จะไม่ดีได้ไง มีความสุขจะตาย
ถ้าโดนตำรวจจับไม่รู้ด้วยนะป้าอักกลับ
โอ้ย พวกขี้ป๊อต
การหารเศษส่วนนะลูก A ส่วน B หารด้วย C ส่วน D คุณครูถามก่อน อะไรคือตัวตั้ง A ส่วน B คือตัวตั้ง อะไรคือตัวหาร
C ส่วน D
C ส่วน D คือตัวหารนะคะ โก้เป็นอะไรลูก ไปทำอะไรมา ทำไมถึงมีอาการแบบนี้ แล้วครูก็ได้กลิ่นแปลกๆด้วย
ไม่ได้ทำอะไรมาครับ
แต่คุณครูได้กลิ่นบุหรี่นะโก้
ผมไม่ได้สูบครับครู
ถ้าหนูยืนยันกับครูแบบนี้ครูก็จะเชื่อหนูนะโก้ แต่อย่าให้ครูรู้ทีหลังแล้วกันว่าหนูไปสูบบุหรี่มา
ครับครู
เป็นไงบ้างน้องใหม่ ของดีเปล่า
ดีครับพี่
ดีก็ลองไป
สวัสดีค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจจะพาลูกฉันไปไหนลูกฉันทำอะไรผิดคะ
ดีครับคุณแม่ พอดีผมจะพาน้องเขาไปบำบัดครับ เพราะว่ามีอาการ เริ่มจะติดยาแล้วไม่นานหรอกไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมเอากลับมาส่ง
จริงเหรอลูก ลูกเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอเหมือนที่คุณตำรวจเขาบอกเหรอ ลูกบอกแม่มาสิแม่จะได้ช่วยลูกลูกบอกแม่มา
จริงครับแม่ ผมขอโทษ
คุณตำรวจอย่าเอาลูกฉันไปเลยค่ะฉันมีลูกของฉันคนเดียวฉันรักลูกฉันมากคุณตำรวจไม่มีวิธีอื่นเหรอคะให้เขาอยู่กับฉันอย่าเอาลูกฉันไปเลยนะคุณตำรวจฉันขอร้อง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ฉันขอร้องนะคุณตำรวจ
ผมต้องทำตามหน้าที่ตามกฎหมายครับ
คุณตำรวจเห็นใจฉันเถอะ
ก็ต้องปล่อยไปตามหน้าที่ของกฎหมายครับไปก็
โอ้ยอย่าไปอย่าทิ้งแม่ไปลูก อย่าทิ้งแม่ไป
โก้ไม่รู้จักควบคุมตนเอง ปล่อยความอยากรู้อยากลองอยู่เหนือเหตุผล แล้วเข้าไปลองใช้ยาเสพติด จนสุดท้ายโก้ต้องถูกตำรวจจับ เราต้องรู้จักควบคุมตนเอง ไม่คล้อยตามอบายมุขรอบตัว เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีและปลอดภัย